นี่คือคลิปภาพบรรยากาศค่างแว่นถิ่นใต้ จำนวนหลายสิบตัว ที่เจ้าหน้าที่ได้สำรวจและบันทึกภาพไว้ได้ ขณะลงมาจากป่าริมภูเขา มากินริมชายทะเล บริเวณแหลมโตนด หน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะลันตา ตำบลเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ซึ่งพบว่าค่างแว่นฝูงดังกล่าว มีทั้งตัวผู้และตัวเมีย หยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนาน บางตัวก็มีลูกน้อยคอยเกาะแม่ลงมาหากินด้วย ต่างจับจองบนกิ่งไม้หายอดไม้อ่อนกินเป็นอาหาร ก่อนจะพากันกลับขึ้นป่าใหญ่บนภูเขาหายไป ซึ่งเป็นภาพที่หาดูยากเนื่องจากค่างแว่น มักจะตื่นคน และหลบตามต้นไม้เพื่อแอบดูผู้บุกรุก ซึ่งที่ผ่านมาอยู่ในข่ายเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ นายเรมิตส่งแสงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา กล่าวว่า ค่างแว่นถิ่นใต้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองถือเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของธรรมชาติ พื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ปัจจุบันพบมีจำนวนเพิ่มขึ้นมีการขยายพันธุ์ ซึ่งพบว่าขณะนี้ มีลูกน้อยเพิ่งเกิดใหม่ราวนับสิบตัว แต่ค่อนข้างชมยากเนื่องจากแม่ค่างจะหวง พาหลบสายตานักท่องเที่ยว ซึ่งปัจจุบันได้มีการอนุรักษ์และเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการล่า จากการสำรวจที่อุทยานหมู่เกาะลันตา พบว่ามีอยู่ไม่ถึงร้อยตัว สำหรับนักท่องเที่ยวสามารถมาชมได้ในช่วงเช้า ซึ่งค่างแว่นมักลงมาหากินและขอให้ช่วย การอนุรักษ์ดูแลไม่ส่งเสียงรบกวน ให้ค่างแว่นตกใจกลัว ทั้งนี้ลักษณะของค่างแว่นถิ่นใต้มีสีสัน ได้หลายแบบ ช่วงบนอาจมีสีน้ำตาล เทาหรือสีดำ ส่วนช่วงล่างขาหลัง และหางสีเทาอ่อน ใบหน้าสีเทา รอบปากสีขาว มักมีแต้มขาวรอบดวงตาเหมือนใส่แว่น ส่วนลูกค่างแว่นจะมีสีเหลืองทอง สำหรับอุทยานหมู่เกาะลันตา พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว พร้อมขอความร่วมมืองดใช้ถุงพลาสติก แบบหูหิ้ว โดยรณรงค์พกถุงผ้า ปิ่นโตและแก้วน้ำส่วนตัว หรือวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดปริมาณขยะพลาสติก